ครับและปีนี้ก็เป็นปีที่ 14 ของงานครบรอบ ซึ่งพร้อมกันนั้นบริษัทก็ได้สร้างสิ่งที่เป็นนวัตกรรมมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการร่วมมือ กับคู่ค้ามากมาย พัฒนาโมเดลที่ทำให้ผู้ที่เข้ามาร่วม ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้บริโภค เป็นผู้ขายหรือเข้ามาเพื่อสร้างธุรกิจ ในการเข้ามา ที่สามารถเข้าครอบครองหรือเข้าใช้ระบบของบริษัทได้อย่างมีศักยภาพ สิ่งที่บริษัทได้พัฒนาแล้วก็คิดขึ้นมานั้น เป็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อมุ่งเน้นเพื่อให้ผู้ที่เข้ามาร่วมสามารถได้เห็นถึงแนวทางและโอกาสที่มากขึ้น
สิ่งที่ท่านประธานของบริษัทเองได้เคยนำเสนอให้รับฟังถึงกิจการ อย่างเช่นสิ่งที่ได้พบเห็นก็คือ นวัตกรรมใหม่ๆการนำเอาสินค้า เรียกว่าเป็นลักษณะของตลาดนะครับการ บริหารการจัดการในเรื่องการตลาด ที่ชาญฉลาด ในการที่นำสินค้าต่อผู้บริโภคหรือว่าการสร้างทีมงานที่ให้กระจายไปถึงระดับล่างจริงๆอย่างยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดไม่ว่าจะเป็น กิจการของไฮมาสก็ดีหรือว่า M Shop ก็ดีนะที่มีระบบของการเคลื่อนที่ อันนี้ก็ขอชื่นชมนะครับนวัตกรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้น แล้วสิ่งที่น่าชื่นชมอีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้ระบบ IT ที่มีลักษณะของการทำธุรกิจนะโดยที่ไม่ต้องใช้ตัวเงินนะครับใช้ระบบของผ่าน แบงก์ผ่านการันตีก็ต่างๆนะโดยเฉพาะผ่าน การ์ดเครดิตทั้งหลายเนี่ย ก็ได้มาเห็นในวันนี้ว่าสิ่งที่ท่านประธานได้เคยพูดสิ่งนี้ไว้ให้ได้ยินเมื่อปีที่แล้ว และปรากฏว่าวันนี้ก็ได้เห็นภาพอันจริงเกิดขึ้นแล้วว่ามี การใช้การ์ดการซื้อขายการทำธุรกิจของบริษัทนั้นผ่านบัตรนะฮะซึ่งอันนี้ก็ขอชื่นชมในลักษณะของการ ทำงานของบริษัทนะครับนะฮะและเมื่อวันแล้วในโอกาสวันนี้เมื่อมาทราบข่าวในลักษณะที่ว่าการเจริญเติบโตของบริษัทนั้นมีสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะสวนทางกับ ภาวะที่ซบเซาทางเศรษฐกิจ ก็เป็นการบ่งชี้ให้เห็นถึงความสามารถของผู้บริหารในการนำพา บริษัทนะฮะ ไปสู่อนาคต
วันนี้ดิฉันภูมิใจกับนวัตกรรม รถ M Shop หรือเรียกว่ารถติดล้อ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลสาขามากแค่ไหน แต่ถ้ามีรถตรงนี้สามารถเข้าไปถึงบ้านคุณได้ทันทีไม่รวยตอนนี้แล้วจะรวยตอนไหนคะ ขอขอบคุณ ผู้สร้างเครื่องมือบรมอาจารย์ของธุรกิจ ที่เป็นมากกว่าคำว่าเครือข่ายดร.สมชายหัชลีลหาค่ะ
ดิฉันตัดสินใจทำธุรกิจ join&coin เพราะว่าหนึ่งลงทุนครั้งเดียว ลงทุนแค่หลักพันหลักหมื่น แต่ดิฉันสามารถที่จะสร้างเงินล้านได้ โอเค ธุรกิจตัวนี้มันดี เราก็เข้ามาเรียนรู้ ดิฉันไม่เคยปฏิเสธการเรียนรู้ เรียนรู้และทำอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่ทำให้ฉันเปิดใจคือเรื่องของรายได้ รายได้เข้าบ้านวันเดียว 30,000 บาทค่ะ
เนื่องจากว่าความสำเร็จที่บริษัท Join&Coin มันมีหลากหลายตำแหน่ง มีอีกตั้งหลายตำแหน่งที่มีรายได้สูง แล้วก็มีเงินประจำตำแหน่งที่เพิ่มขึ้น ถ้าหากว่ามีตำแหน่งสูงขึ้น รายได้เงินประจำตำแหน่งก็สูงขึ้น เครือข่ายมากขึ้น รายได้ก็มากขึ้น อาชีพ join&coin ดิฉันใช้เวลา 10 ปี ตอนนี้ดิฉันรับรายได้มากกว่า 300,000 บาทกว่าต่อเดือนค่ะ ดิฉันทำ join&coin 10 ปี สิ่งที่ฉันได้จาก join&coin ดิฉันได้ส่งลูกสาว2 คน เรียนหนังสือจบปริญญาตรีในมหาวิทยาลัยเอกชน ดิฉันยังได้ซื้อ อาคารพาณิชย์ที่จังหวัดยโสธร เปิดเป็น JCI Mart มูลค่า 6 ล้านบาทค่ะ ที่ฉันได้จาก join&coin วันนี้ คุ้มไหมคะ กับเวลา 10 ปี กับการลงทุนครั้งเดียวที่ไม่ถึงหมื่น ตอนนี้ดิฉันมีอิสรภาพทางด้านเวลาและการเงิน
จากวันนั้นฉันเดินทางมาไกล สุดไกลด้วยดวงจิตมั่นคง แล้วก็ถึงวันนี้วันที่ยืดอกทรนง ได้ครองคว้าดาวดังฝัน นาทีนี้ลืมสิ้นความเหนื่อยอ่อน รุ่มร้อนก็เย็นรื่นลงพลัน ภูมิใจในจุดนี้เหลือที่เอ่ยคำจำนั้น สุขสันต์ฉันได้ชมชื่นดาว หากวันนั้นฉันยอมพ่ายแพ้ ท้อแท้ต่อหนทางอันเหยียดยาวคงไม่มี วันนี้ในดวงดาวคงเหน็บหนาวเศร้าอยู่เดียวดาย
ณวันนี้ในดวงดาวยิ่งใหญ่ สุขใส สวยเพลิดเจิดประกาย ฉันพร้อมด้วยศักดิ์ศรี พร้อมที่ก้าวเดินไปไกล ต่อไปฉันจะไม่หยุดยั้ง หากวันนั้น ฉันยอมพ่ายแพ้ ท้อแท้ต่อหนทางอันเหยียดยาวคงไม่มี วันนี้ในดวงดาวคงเหน็บหนาวเศร้าอยู่เดียวดาย หากวันนั้นฉันยอมพ่ายแพ้ ท้อแท้ต่อหนทางอันเหยียดยาวคงไม่มีวันนี้ในดวงดาวคงเหน็บหนาวเศร้าอยู่เดียวดายณวันนี้ในดวงดาวยิ่งใหญ่ สุขใสสวยเพลิดเจิดประกายฉันพร้อมด้วยศักดิ์ศรี พร้อมที่ก้าวเดินไปไกล ต่อไปฉันจะไม่หยุดยั้ง ก้าวไปพร้อมความยิ่งใหญ่ กับ Joy and Coin